นี่คือ สะโพกไก่เนาะ ที่เราเลาะกระดูกออกแล้วค่ะเนี่ย เลาะกระดูกออกแล้ว แล้วเราจะทำไก่ย่างซอสเทอริยากิง่ายๆกินกัน อันดับแรกเราไป ย่างไก่กันนะคะ ย่างในกระทะเนาะ นี่เราตั้งกระทะเอาด้านหนังลงนะคะ เราทำ2ชิ้นเลย นี่เลย เดี๋ยวเราจะย่างไฟอ่อนๆ ไก่อะเราปรุงแค่เกลือกับพริกไทยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอนั่นแล้วเราจะใส่ซอสเทอริยากิ
นี่ค่ะ เราย่างมาได้สักพักละเดี๋ยวให้มันมีความสุกอีกสักทั้งสองด้านนะนี่แต่ว่า ค่อยๆใจเย็นๆย่างไปเรื่อยๆแล้วค่อยปรุง